นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เรา บ่าย ของวันที่10 ธันวาคม เมื่อเช้าเรียนไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องพระวินัย บ่ายนี้ก็มาเรียน ธรรมะในหมวด ที่ ปรากฏอยู่ใน พระอภิธรรม ซึ่งเป็นคัมภีร์ อภิธรรมมัตถสังคหะ ซึ่ง ย่อมาจากคัมภีร์ใหญ่คัมภีร์พระไตรปิฎกใหญ่ ให้ กุลบุตรรุ่นหลังๆได้ศึกษาได้ง่าย นะครับย่อมา ให้ได้เรียนได้ง่าย เพราะว่าสมัยก่อนนั้น เมื่อจะเรียนก็เรียนให้ครบ นะให้มากๆนะ คนสมัยนั้นมีปัญญาเยอะ นะมีความอุตสาหะ ความขยันหมั่นเพียร พอมาถึงกุลบุตรสมัยเรานี่ นะ ความเพียรลดน้อยถอยลงย่อหย่อนลง ก็คงไม่ใช่จะยุคเราละ ยุคที่ ครูบาอาจารย์สมัยนั้นก็คงจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่า มันเป็นยุคที่ เริ่มที่จะเสื่อมถอยลงมาเรื่อยๆ กุลบุตรที่จะศึกษาคัมภีร์ใหญ่ๆที่จะทรงจำพระไตรปิฎก ไว้ก็ยาก ยิ่งเฉพาะ ความรู้ในพระอภิธรรมปิฎก ยิ่งจะยากเพราะว่า ยากด้วยการเข้าถึงสภาวธรรม นะ ยากด้วยการเข้าถึงอรรถ ถึงอรรถถึงธรรมถึงอรรถะถึงธรรมะ ตัวพยัญชนะก็ดี ก็เลยย่อมาเป็นคัมภีร์เล็กๆนะครับ แต่ก็เอาเข้าจริงก็ไม่เล็กเหมือนกัน ก็พิสดารอยู่ดีอยู่เนี่ย พิสดารสำหรับพวกเรานะครับ ท่านก็คงว่าย่อที่สุดแล้วเนี่ยผมย่อให้ที่สุดแล้ว พอมาถึงพวกเราก็บอกว่ามันพิสดารที่สุดแล้ว ก็เป็นลำดับสติปัญญาตามลำดับชั้นลงลงมาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เลยนำ เกี่ยวกับ กุศลธรรม อกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ปรากฏ อยู่ในโลกนี้แหละครับ นะ พวกเราทำกรรมก็ไม่นอกเหนือจาก กรรมที่เป็นไปทางกายวาจาใจ นะครับ ทีนี้ กรรมที่เป็นทางกายวาจาใจ มีหลายส่วนหลายภาคส่วนนะที่เป็น องค์ประกอบกัน นะ ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการกระทำกรรมขึ้นมาก็มีเจตนา นะครับเจตนาที่เป็น กุศลก็ดีเจตนาที่เป็นอกุศลก็ดีนะจึงจะ ได้เรียกว่าได้ทำกรรมนั้นๆได้สำเร็จได้นะครับ จะทำกรรมที่เป็นกุศลต้องอาศัย ศรัทธา อาศัยวิริยะความเพียร อาศัยสติปัญญา ครับหลายภาคส่วนรวมกันถึงจะทำเป็นบุญได้ อาศัย วัตถุเดียว อาศัยกุศลธรรมตัวเดียวเนี่ย ก็จะน้อยน้อยไปก็จะต้องอาศัย กุศลธรรมกุศลจิตเยอะๆหลายตัวรวมกัน นะ ถึงจะเป็นกายเกิดเป็น ผลสำเร็จขึ้นมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีฝ่ายบาปก็แล้วแต่ นะ ก็เลยนำเรื่อง ในอภิธรรมมัตถสังคหะ ถ้าเรียนเขาเรียนกันตามชั้นเรียน ตามสำนักเรียน ก็จะชื่อว่า ปริเฉทที่5นะครับ เกี่ยวกับ กรรมะเกี่ยวกับกรรมก็แล้วกัน กรรมะจตุกะ ท่านแบ่งกรรม16อย่างเนี่ย แบ่งเป็น4หมวด กรรมที่ เรากระทำมีหลายกรรมนะครับ เรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ เมื่อให้ผล ทำกรรมต่างกรรมต่างวาระเมื่อให้ผลก็ต่างให้ผลต่างกรรมต่างวาระเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ นะกรรม16อย่างก็แบ่งออกเป็น4หมวด เพื่อง่ายต่อการจดจำ นะ กรรมที่1ท่านก็บอกว่า ชนะกรรม ชนกกรรมหรือก็ได้ ชนะกรรมหรือว่าชนกกรรม กรรมที่ทำแปลว่ากรรมที่ทำให้วิบากเกิดขึ้น นะครับ วิบากเกิดขึ้นก็หมายความว่าถ้าจะไปอีกในยะนึงคือ เขาบอกเขาแปลว่ากรรมนำเกิดก็ได้ชนะกะเนี่ยนะ กรรมนำเกิดหรือว่า ในที่นี้ท่านบอกว่ากรรมที่ทำให้วิบากเกิดขึ้นเมื่อทำกรรมแล้ว วิบากก็จะส่งผลนำเกิดได้ว่าอย่างนั้น นะครับเรียกว่าชนกกรรม 2อุปถัมภกกรรม กรรมที่ช่วยอุดหนุนกรรมอื่นๆ ครับ กรรมหลักๆก็มีกรรมชั่วกรรมดีแต่ว่า เมื่อทำกรรมดีแล้ววิบากก็จะให้เกิดใน ภพภูมิที่ดีเป็นต้นได้รับวิบากที่ดีเป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่ เกิดในภพภูมิที่ไม่ดีนะเกิดในกำเนิดที่ไม่ดี บางครั้ง วิบากมันให้ผลมีกรรมดีคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอย่างกรรมที่สองเนี่ย ก็จะสามารถได้รับความสุขได้บ้าง ครับ ดังเช่นว่า ทำกรรมชั่วแล้ว กรรมนำเกิดไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสุนัขเป็นต้นนะครับ อันนี้ด้วยกรรมชั่วที่ทำ ก็นำเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ แต่นี่ก็มี เมื่อเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว ก็เกิดใน มีคนมั่งมี หรือว่าคนธรรมดานี่แหละเอาเก็บเอาสัตว์นั้นไปเลี้ยงอุ้มชูอย่างดี อย่างเนี้ย ก็แสดงว่าเขามี กรรมที่คอยกรรมดีที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ก็มี ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่จะทุกข์ทนอย่างเดียว นะไม่ใช่จะถูก ความแรงแค้นเบียดเบียนอย่างเดียว นะครับถูก ก็มีกรรมดีที่ทำในอดีตชาติปางก่อนนะก็คงจะเคยทำดีบ้างแหละ ก็ช่วยอุดหนุนค้ำชูอย่างนี้นะครับมีเจ้านายที่ดีมารับเลี้ยงเอาไปอย่างนี้ ส่วนกรรมที่3ก็คือ อุปปีลกกรรม นะ กรรมที่เข้าไปเบียดเบียนกรรมอื่น นะครับกรรมที่เข้าไปเบียดเบียนกรรมอื่น เราอ่านแต่ชื่อก็พอแล้วค่อยไปขยายผล ว่าหมายถึงอะไรบ้างก็แล้วกันเนาะ ส่วนกรรมที่4อุปฆาตกกรรม กรรมที่เข้าไปตัดรอนกรรมอื่นๆหรือตัดรอนผลของกรรมอื่นๆอย่างนี้นะครับ ส่วนลำดับที่2นะ ลำดับที่2ก็มี4อย่างเหมือนกัน นะท่านบอกแบ่งเป็น4หมวด10กรรม16เนี่ยแบ่งเป็น4หมวดหมวดละ4นะ กรรมที่1ก็คือ ว่าโดยไอ้กรรมแรกเมื่อกี้เนี่ย ว่าโดยกิจนะครับว่าโดยกิจว่าโดยการกระทำนะส่วนไอ้กรรมที่2ที่กำลังจะว่าเนี่ยว่าโดยลำดับแห่งการให้ผล ครับเมื่อเราทำกรรมเป็น4อันเบื้องต้นเนี่ย นะครับมันก็จะมีการให้ผล นะว่าโดยลำดับแห่งการให้ผลก็มี4อย่างเหมือนกัน ครุกรรมครับ ครุกกรรม กรรมอย่างหนักที่กรรมอื่นๆไม่สามารถจะห้ามได้ วันก่อนเคย พูดถึงอนันตริยกรรมใช่ไหม อนันตริยกรรมนั่นแหละเรียกว่า ครุกกรรมก็ได้เรียกว่ากรรมหนัก
ห้าอย่างใช่ไหมครับ
กรรมหนัก5อย่างนะครับ เนี่ยไม่มีกรรมอื่นมา สามารถว่า ขอสมมติว่ากรรม5อย่างนะกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ทีนี้ มีกรรมอย่างอื่นมาขอแบ่ง อย่าพึ่งคุณอย่าพึ่งให้ผลพาตกนรกเลยแล้ว ผมก็กรรมดีเหมือนกันผมขอแทรกหน่อยได้ไหมอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ กรรมหนักก็ เอาไปหมดเลย นะ กรรมอย่างหนักที่ กรรมอื่นๆไม่สามารถจะห้ามได้ว่ากรรมเนี้ยต้องให้ผลก่อนทันทีเลยหลังจากตายไป อย่างนี้นะครับ
ทำแค่ข้อหนึ่งก็ทันทีเลย
ใช่ใช่มันมี5ข้อไงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างกรรมหนักไม่มีระหว่างขั้นไม่มีระหว่างขั้นคือไม่มีกรรมอื่นมาห้ามได้ แล้วก็ไม่มีกรรมอื่นมาเบียดเบียนตัดรอนให้เป็นอย่างอื่นไปด้วย นะ แต่มันมีกรรมอุดหนุนกรรมเบียดเบียนเนี่ยไม่สามารถจะมา เบียดเบียนกรรมหนักอย่างนี้ได้เลย นะครับ แต่ว่ากรรมเบาอย่างอื่นก็พอได้ นะ กรรมที่เป็น จะพอจะกรรมดีที่คอยจะอุดหนุนก็พอได้ มีบ้าง กรรมชั่วที่เบียดเบียนก็พอจะมีบ้าง แต่ว่านี้เนี่ย ทันทีทันใดนะครับหลังจากตายไปนี่ก็เรียกว่าครุกกรรม 2อาสันนกรรมกรรมที่ทำไว้เมื่อใกล้ตาย นะครับ กรรมที่ทำไว้ก่อนใกล้จะตายก็ สมมติว่านอนบนเตียงใกล้จะตายแล้วรู้ว่าตัวใกล้จะตาย นะก็ อยากจะทำบุญสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะนอนติดเตียงมานานแล้ว ก็ให้ลูกให้หลาน นะนิมนต์พระมาทำบุญนะเนืองๆก็ดีนะก่อนใกล้ตายเรียกว่ากรรมที่ทำไว้ใกล้ตายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วนะก็สามารถทำได้เหมือนกัน อาจินนกรรม กรรมที่เคยทำไว้สม่ำเสมอ นะครับ กรรมที่ทำบ่อยๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วนะ ครับ ต่อมาอันที่สี่ก็กตัตตากรรม ครับ ท่านบอกว่ากรรมที่ทำไว้พอประมาณไม่เท่าถึงกรรมทั้งสามนั้น หรือกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ ครับ กรรมที่ทำไว้พอประมาณไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนกับ กรรมสามอย่าง อย่างนี้ท่านเรียกว่ากตัตตากรรม ต่อมาหมวดที่3ก็มี4อย่างเหมือนกัน ได้8แล้วนะครับ หมวดที่3ก็ ว่าโดยเวลาให้ผล ครับว่าโดยเวลาให้ผล มี4อย่าง หนึ่ง ทิฏฐธรรมเวทนิยกรรม กรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ ครับ กรรมที่มันตรงเนี้ยในขณะที่เราเป็นอยู่เนี่ย นะ มันก็ส่งผลอยู่เนืองๆนะครับ ทราบไหมว่าเวลามันส่งผลเนี่ยเรารู้ได้ไงว่ากรรมดีกรรมชั่วที่มาปรากฏ ที่มาส่งผลให้วิบากในปัจจุบันเนี่ย มันเกิดขึ้นแก่เราในทางไหนบ้าง เกิดอยู่นะเกิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลย กรรมในอดีตชาติเนี่ย นะครับ กรรมที่เราทำปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกลายเป็น มันจะยังไม่ส่งผลทันที แต่ว่ากรรมที่มันส่งผลเป็นความดีความชั่วต่างๆมันก็จะมาจาก กรรมในอดีตชาติ ซึ่งมาให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ นะครับ นะเรียกว่ากรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ อุปปัชชะเวทนิยกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติที่สอง ครับ หมายความว่า เราทำกรรมในชาตินี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ให้ผล แต่ว่ามันจะไปให้ผลหลังจากเราตายไปแล้วเรียกว่าได้ชื่อว่าชาติที่สอง ภพที่สองที่เราเกิด จะเกิดเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะให้ผลในภพที่ชาติที่สอง อย่างนี้นะครับ สาม อปราปริ ยะเวทนิยกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติที่สามเป็นต้นไปจนกว่าจะถึงพระนิพพาน ครับ นะ มีกรรมให้ผลชาติที่สอง นะและมีกรรมให้ผลชาติที่สามที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนกว่าเราจะหมดกิเลสอ่ะมันจะให้ไปเรื่อย นะ ถ้าสมมติว่าถ้าเรา บรรลุธรรม ในก่อน บรรลุธรรมก่อนหรือเข้าถึงนิพพานก่อนเนี่ย กรรมนั้นแหละถึงจะมาให้ผล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว หรือว่าพระอรหันต์เจ้ารูปอื่นขณะที่ท่านบรรลุธรรมแล้วเนี่ย มีฤทธิ์มีเดชมากมาย แต่กรรมชั่วที่เคยทำไว้นั้น ท่านก็ยังต้องได้รับผลอยู่เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าก็ได้รับผลกรรมชั่วที่เคยทำมาเหมือนกันท่านพระองค์ก็เจ็บป่วยต่างๆนานามากมาย ก็เกิดจากอดีตกรรมอดีตชาติที่ทำชั่วไว้ในกาลก่อน พระโมคคัลลานะนี่ยิ่งมีฤทธิ์มาก แล้วทำไมต้องตายด้วยเงื้อมือของโจรทุบกระดูกจนแหลกเหลวอ่ะ
เมื่อก่อนตีพ่อตีแม่
นั่นนะ ก็ไม่พ้นนะไม่พ้น จะส่งผล จนท่านปรินิพพานนู่นแหละครับจนเผานู่นแหละครับ นะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ท่านก็จะโดนอยู่ เพราะจะมีบาปก็ยังส่งผลอยู่นะครับ แต่ท่านก็จะไม่ทำกรรมที่จะเป็น บุญเป็นบาปต่อไปแล้วนะครับ อันที่สี่ก็อโหสิกรรมได้ยินบ่อยๆใช่ไหม อโหสิกรรมอโหสิกรรมนะ เขาแปลว่ากรรมที่ไม่ให้ผล กรรมที่ อย่างกรรมชั่วท่านยกตัวอย่างนะฮะ พระ องคุลิมานเนาะ พระองคุลิมานนี่ ฆ่า มนุษย์ ตั้งหลายคนน่ะ
เอานิ้วมาทำเป็นสร้อยครับอาจารย์
เอานิ้วมาทำเป็นสร้อยทีนี้ตัดฆ่าไปฆ่าไปเอ๊ะมันครบพันคนหรือยังวะเนี่ยตอนนั้นไม่นับเนี่ยยังไม่นับ ฆ่าไปฆ่าไป เอา จำไม่ได้ว่าตัวเองฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว ก็เลยเริ่มจะนับแล้วล่ะนะไม่รู้ว่าฆ่าไปกี่ร้อยแล้วล่ะ แต่ก็จำไม่ได้ทีนี้สับสนจำไม่ได้ก็เลย ฆ่าคนอีกต่อมาก็จะเริ่มที่จะตัดนิ้วละ ตัดนิ้วร้อยไว้เพื่อจะนับแล้ว ร้อยที่หนึ่งแล้วที่เราเป็นพวงมาลัยนี่แหละ <laughs> ก็จะนับนั่นแหละ แต่จริงๆฆ่าก่อนหน้านั้นก็เยอะเหมือนกัน นะ พอท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ กรรมที่ฆ่าคนเนี่ย นะครับกรรมที่ฆ่าคน ทำไมไม่ส่งผลให้ท่าน ต้องไปอบายล่ะ ต้องเกิดอีกล่ะเกิดอีกแล้วก็ไปเพื่อไปรับทุกข์โทษภัยในอบายไงไม่มีแล้วมันเป็นกลายเป็นอโหสิกรรมไปอย่างนี้นะครับ นะ ถึงแม้ว่าจะทำกรรมมากมายขนาดไหนเมื่อไม่ต้องเอาบรรลุ เป็นพระอรหันต์หรอก แค่เป็นพระโสดาบันนี่ก็ปิดประตูอบายได้แล้ว ครับปิดประตูอบายได้แล้ว ครับ
ก็แต่ว่าโสดาบันนี่ยังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ครับ
กรรมเหล่านี้ ก็ใช่เรียนก็เวียนตายเวียนเกิดก็อย่างมากสุดก็ไม่เกิน7ชาติ มากสุดเลยนี่พูดถึง ขั้นมากสุด อย่างน้อยสุด ก็แล้วแต่นะเร่งความเพียรบรรลุ เป็นพระอรหันต์ไปเลยก็ได้ นะฮะแต่ว่ามากสุดก็ไม่เกิน7ชาตินั่นเอง ครับ ต่อมา กรรมอีก4อย่างอันสุดท้าย ว่าโดยฐานะให้ผล อันนี้เมื่อกี้เนี่ยว่าโดยเวลาให้ผล เวลาที่มันจะให้ผลทีนี้ว่าโดยฐานะ ให้ผลว่าโดยฐานะที่ให้ผล ก็4อย่างเหมือนกันคือ อกุศลกรรม นะครับ ทำกรรมแบบไหนล่ะ อกุศลกรรม ก็ให้ผล ก็จะให้ผลแต่ว่าพวกนึงมันเป็นเหตุเป็นผลกันไง นะแต่ไอ้พวกเนี้ยหมายถึงผล ว่าถึงฐานะที่จะให้ผล นะ อกุศลกรรมหนึ่ง แล้วก็กามาวจรกุศลกรรมสอง รูปาวจรกุศลกรรม3แล้วก็4อรูปาวจรกุศลกรรม นี่พูดถึงว่าโดยฐานะที่ให้ผล4อย่างนะครับ ก็ทั้งหมดก็ มีคำว่ากรรมอยู่ตามหลังใช่ไหม ชนะกกรรมอุปถัมภกกรรมอุปปีลกกรรมอุปฆาตกกรรม คารุกกรรมอาสันนกรรมอาจินนกรรมกตตากรรม นะทิฏฐธรรมเวทนียกรรม อุปปัชชะเวทนียกรรมอปราปริยเวทนียกรรมอโหสิกรรมอกุศลกรรมกามาวจรกุศลกรรม รูปาวจรกุศลกรรม อรูปาวจรกุศลกรรมนะครับ นี่ก็4หมวด4 3 12 4 4 16นะครับ4หมวด ทีนี้มาดู การจำแนก อกุศลกรรมออก เป็น3ทาง นะเอาอกุศลกรรมมาจำแนก อย่างที่4สุดท้ายเนี่ยที่ว่าอกุศลกรรมเนี่ย ที่ว่ามันจะทำให้เกิดผลนะครับ นะว่าโดยให้ผลนะ ครับ ทีนี้ เอา อกุศลกรรมมาจำแนกโดยทวารก็แล้วกัน ทวารไม่ใช่ทวาร ไม่ใช่ทวารอะไรนะฮะ เรียกว่ากายทวารวจีทวารแล้วก็มโนทวารนั่นเอง นะ กายวาจาใจนั่นแหละนะครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะที่เราเคยผ่านหูมานะครับ เอาอกุศลกรรมมาจำแนก โดยทาง3ทางโดยทวาร นะครับ ในกรรมทั้ง4ประเภทข้างต้นนั้น อกุศลกรรมมี3อย่างโดยประเภทแห่งเหตุที่จะทำให้สำเร็จการกระทำนะครับก็คือกายกรรม หมายความว่ากรรมที่ว่ามาเนี่ยมันให้เหตุให้ผลแต่ละอย่างกัน นะ กายกรรมก็เป็นการทำกรรมทางกายทางวาจาทางใจนี่แหละ ที่จะให้สำเร็จเป็นบาปก็ได้เป็นบุญก็ได้ บุญบาปนี่เกิดจาก การกระทำทางกายวาจาใจนะ อย่างที่เราตอนเนี้ย เราก็มา ประพฤติธรรมบวชเข้ามาประพฤติธรรมก็เรียกว่า ได้มีส่วนทั้งกระทำทั้ง ทางดีการทำดีทางกายวาจาใจด้วยทางทำดีก็คือไม่ได้ใช้ ร่างกายเข้าไปเบียดเบียนไปฆ่าสัตว์ไปทุบตีไปอะไรใคร เนี่ยนะฮะ เรียกว่าประกอบกรรมดีทางกายวาจาก็ไม่ได้ไปด่าส่อเสียดให้ร้ายกับใครมโนกรรมก็ไม่ได้ไปคิดร้ายเบียดเบียนใครเป็นต้นนะครับ อกุศลกรรมที่ว่าโดยประเภทแห่งเหตุที่ทำให้สำเร็จการกระทำมี3อย่างนั้นเป็นอย่างใด นะครับ กายกรรมที่จะทำให้เป็น อกุศลกรรมก็คือการ จำอย่างนี้นะ อาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง เคยได้ยินไหม กายทุจริต3เคยจะได้ฟังไหม กายกรรม3เนี่ยมันพูดเป็นแนวรวมๆกว้างๆ กายกรรม3เนี่ยเป็นบาปหรือเป็นบุญล่ะ
บาป
ถ้าเป็นบาปก็เรียกว่ากายทุจริต กายทุจริต3กายทุจริต3ถ้าเป็นวาจาล่ะ ก็เป็นวจีทุจริต4มโนใจ เป็นมโนทุจริต
มโนทุจริต
3ก็ทั้งหมดก็เป็น10ไงแต่ว่าท่านจำแนกออกมา โดยกรรมเนี่ย3อย่าง โดยทางกายวาจาใจเนี่ยนะครับ การฆ่าสัตว์หนึ่งการลักทรัพย์หนึ่งการประพฤติผิดในกามหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่า กายกรรม เพราะเกิดจากกายทวาร คือกายวิญญัตเป็นส่วนมาก การฆ่าสัตว์ก็ต้องใช้โดยมากเนาะ ใช้วาจาฆ่าก็ได้นะ ใช้ให้ผู้อื่นทำผู้อื่นก็ทำผิดเพราะ ทางกายเหมือนกันแต่ว่าเราเน่ะเป็นผู้มีส่วนให้เขาฆ่า
บอกให้เขาทำ
แต่ว่าก็เป็นอีกทวารหนึ่ง นะครับเป็นอีกทวารหนึ่ง ทีนี้ ท่านบอกว่าเป็นกายทวารโดยส่วนมากหรือว่าคือกายวิญญัตเป็นส่วนมากใช้กายเป็นส่วนมากนะครับการลักทรัพย์การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามเนี่ย เรียกว่าเป็นไปทางกายเรียกว่า กายกรรม3ก็ได้นะ3ก็คือมโนทุจริต3นั่นแหละก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามจำง่ายๆเนาะ